ผม present เองได้แต่ว่าคนอื่นมาถ่ายไม่ได้ที่นี่เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องรายละเอียดต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ เครนสูงมาก ใช่ เทปูน ว้ายไปดีกว่าฮะน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว ฉันจำได้ไหม ฉันได้หรือเปล่า เรามาดู สีรองพื้น ป้าพี่น้องขอย่างขึ้นกับหัวไปด้วยพี่น้องโซ่ขอดีของจริงอ้วนตำตา สวัสดีครับ สีรองพื้นเหรอนี่
ไอ้สกิม
สกิมเหรอ
ครับ
แล้วขาวนี่คืออะไร
ขาวๆแหละที่สกิมเพราะว่าเป็นสกิมหากันรอบหนึ่ง
อ๋อ อุ้ยกระเบื้องปูแล้วเหรอเนี่ย
พูดแล้วครับกำลังเริ่ม
เลิศนะ เราใช้ช่างที่ไหนปูช่างเราเองเหรอ
ตั้งอะไร
หรือเจ้าปูเอง
ตั้งบริษัทครับ
หรอ เลิศนะทุกคนดูดิ อันนี้ตามแบบเลยใช่ไหม
ครับตามแบบครับผม
อ๋อ แบบมาครบยังอ่ะเอาปรับเบื้องอ่ะ
อย่างอย่างครับ
ชั้นสองเลยไป
มากมากแบบเออชั้นสองก็มีอยู่มีส่วน
ป้าพี่น้องใครจะเห็นกระเบื้องใครได้เห็นกระเบื้องไปแล้วพี่น้อง
อย่างชั้นสองมัน
ตื่นเต้วมาก ตื่นเต้วมาก ระเบียง
เหลือกันไหนก็เนาะ
อืมประหยัดดอกครับ โอ้น่ารักกระเบื้องน่ารัก
นี่แหละต้องรับออกแบบนี้ครับเพราะว่าผมให้เห็นซ้ำออกเลย
เออจังสีลาเหมือนมากกว่าตื่นอ้าวคือมาหาหมองออยเขาจะออกยังไงนอกสันนอก
ครับ
เออยังสีได้ไหม ใช่ไหมสิได้ลั่นงานหัวเด้
ครับ
เราไปหาเงินจังไรก่อน
ไม่ได้ล่ะ รีบๆเด้องานคนงานผมว่างงานอยู่นี่
ให้มัน บ่
เร็วๆเนี่ย
จะคนที่งานจะคนหมูเจ้านะ
แค่สิบกว่าคนถึงก่อนล่ะ
ข่อยสิเฮ็ดหัวหัวเฮ็ดโดนบ่คิดว่าค่ะแม่นลุย
ก็ เฮ็ดทอดใส่ระบอด
ก็เฮ็ดนี่แล้วแน่เฉพาะเฮียนเฮา
จากสังกะสี เรื่องสังกะสีนี่บ่
แม่น
ก็สิโดนเติบไปเด้ครับ
ก็นั่นล่ะหมายความว่า
ก็เพื่อ
ข่อยสิหาเงินอีกจักนิดก่อนเพราะข่อยสร้างหลายอย่างให้ตัวนี้
ต้นต้นยูคาไอ้ต้นยูคานี่เอาจังไดกันเฮ็ดเนี่ยก็คือให้ผมจัดการเลยบ่
ต้อง
ตัดเอา
มันบอกแล้วข่อยเขาคุยกับเพื่อนบ้านก่อน
เพราะว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นของบอสแล้วเพราะว่ามันที่กับที่บอสนะผมเคยถามอยู่
เสียดายเนาะกันสิตากระไดเนาะแต่มันก็จำเป็น
ตัดคือเก่าแล้วบอสจะไปไว้เถอะลมมาหามันหักลง
อืมมันก็สิเป็นปัญหาเนาะ
จากครับ ตัดโลด บอสก็สิแต่งสวนอยู่แม่นบ่
แม่น
สวนบ่ตัดเลยตัดเอาแมคโครมากลนหักคนยังออก
ก็เฮ็ดหัว เฮ็ดหัวเขาก็เฮ็ดเขามาจักหน่อยตามมันบ่ตามกฎหมายบ่ให้เขามาจักหน่อย
ถ้าคนไม้ก็คือจากเสาโฉนดเขามา
เออ อืมอืมแล้วข่อยหาเงินอีก ฮึบหนึ่งเด้อ จะว่าจะบาหัวข่อยมันหลายล้านผู้เด้มันบ่ธรรมดาหัวหัวกับห้าล้านผู้เด้มันสูง
ปล่อยผมวางเลย แม่นครับ
ว่าบอกตรงๆให้เรา
ใส่เลย
เพื่อนเสนอเสนอเสนอราคาหัวหัวซื้อกันห้าล้าน
ครับ
ข่อยว่าป้าหาล้านข่อยเฮ็ดงานหลายเดือนอยู่ดิ แป๊บหนึ่งได้แน่นอนจะทำแน่นอนอันนี้ทำทำทำบัวเหรอ
ครับบัวของบนนี่เริ่มติดแล้วครับ
ทำเองไงเหรอเฮ้ยไม่เก่งจังอะ
ครับ ทีมงานผมทำเองเลยครับ
บัวทำเองสดๆปั้นสดเลยนะทุกคน
บัวใหญ่บัวลายมันหลุดยากเลยบอส
เห็นไหมนี่กว่าจะเป็นบัวได้นี่
ต้องใส่เวลาครับ
ตำไหลบัว ตำไหลบัว ดู สวยมากเลย
บอสอยู่คุณบอสที่นั่น
อันนี้คือบอกเลยว่า ละเอียดมากงานละเอียดดูดิทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ได้ยินจะชื่อ
เจ้าของบ้านจ้าขออนุญาตได้เด้อ
ครับ
<laughs> อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรสดอยู่เป็นไรสดอยู่
อืม
เป็นไรสดนะ
สวยมากเลยดีมากเลย ทีมงานแม่เป็นทีมไหนเป็นทีมอันนี้บอก แม่เป็นทีมเห็ดบัวนี่บอก
ครับผม
อ๋อเวลามันแข็งมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับเนี่ย
สวยมากเลย
ว่าจะมุกหน่อยเอาบอด มุกไงเรียบร้อยแล้ว
อืม แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงไอ้หลังบ้าน หลังบ้านหลังช่องค่ารั้วมันห้าล้าน เพราะรั้วแล้วมันเยอะมากนะครับรั้วมันกว้างมากก็เลยต้องทำงานเก็บเงินเก็บทอง แต่มาสองสามปีละไป แป๊บเดียว
ครับ อย่าแป๊บเงาเด้บอส
บ่ยาวคอยกระสิอดหลับอดนอนเพื่อมาเห็นห่วยเจ้าเนี่ยละหาเงินมาใจหาห่วยละ อันนี้เป็นหลังบ้านจะเป็นต้นไม้หลังบ้าน เขาก็จะปรับปรุงให้เป็นนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น รอป่ะแม่ คนไม่คนไม่มีแฟนเป็นอย่างนี้แหละ คนโสด โอ้ขึ้นเลยท่านเดี๋ยวสัญญาณมาชมวิวข้าง คือเรตุ้มเปแต่เรตุ้มเปใช่ปะ เรตุ้มเปแต่เรตุ้มเปโอ้ ผมจะตั้งใจทำงานหาเงิน มาทำรั้ว เพราะรั้วผมมันห้าล้าน เราไม่อยากใช้เงินเก่าเวลาไม่รู้นะผมสร้างบ้านผมไม่ได้ใช้เงินเก่าผมเอาผมสร้างเงินใหม่เนี่ย เงินเก่าที่มีผมก็ ผมเป็นคนเก็บเงินแบบว่าการใช้เงินของผมนะการที่ผมจะซื้อการที่ผมจะสร้าง ผมไม่ต้องใช้เงิน ตัวใหม่ที่เพิ่งหาถ้าเงินเก็บเราจะไม่ใช้ ให้ตาเราต้องไม่ใช้เพราะเราต้องเก็บ เพราะเวลาหนึ่งวันหนึ่งมาเราต้องการมันมันก็ต้องจะต้องใช้ใช่ไหมล่ะ ผมก็ต้องไปปั่นเงินตัวใหม่มา อดรับอดนอน อ่ะรถมา รถตุกตุกบรรทุกหนัก รถน่ารักจังรถเบลมาก ฮาดัมฮาดัมฮาดัม อันนี้ก็ที่ลืออันนี้อันนี้เนี่ยเป็นแนวรั้วเห็นไหมขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ยคือแนวรั้วดิ <laughs> ผมก็ เหมือนหอพักเนี่ย หลังๆมาผมไม่ค่อยได้นอนผมนอนน้อยมาก เพราะหอพักก็ไม่เสร็จ มันไม่เสร็จอันนี้ก็ยังต้องไม่อันนี้ยังต้องสร้างอีก คือมันใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้เงินเยอะมากเพราะว่า ซื้อที่เปล่าๆก็ เฉพาะพื้นที่เปล่าๆก็หมดมันพื้นที่เปล่าเนี่ยก็คือเท่านี้แล้วพี่น้อง ไอ้ บ่แม่นหอพักสิเหลียวกันเฮี้ยงไปบ่ดี
นะครับ
หอพักมันสิเหลียวกันเฮี้ยงไปบ่ดี
มันดีเดี๋ยวเดี๋ยวย้ำโครงการเขา
ก็นั่นสิหมายว่าคือมันเพิ่งทำไปทำไมมันเร็วจัง
เขาก็สามเริ่ม บ่ไหวดอก
พี่ตุ้มไปไหน
ซึ่งอยู่บ้านเก็บงานอยู่บ้าน
อืม โอ้เออแมนเลยเราบอกเราบอกอย่างไรอยู่ ช่างกำลังทำงานนะครับ
เขาโครงการก็สิไว้
เร็วมากทุกคนเร็วจริงๆ เร็วจริงๆเร็วจะจะ ไม่ค่อยหลับไม่นอน ทำงาน เยอะมากเพราะว่าอยากให้ตรงนี้มันเสร็จเร็วๆสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดคือตรงนี้ มันเป็นความภาค มันเป็นจุดรวมของเรา ตอนนี้เรานอนแบบกันแออัดที่ตึกนอนกันที่ตึกโตเกียวแบบแออัดเนาะ โตเกียวมิวสิกนอนกันแบบแออัด แล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้แบบว่า มีพื้นที่ส่วนกลางของตัวเองอันนี้ผมทำเป็นเหมือนเป็นเหมือนหมู่เป็นเหมือนบ้านหมู่บ้านโครงการหนึ่งเหมือนหมู่บ้านหนึ่งเลยทำตรงเนี้ย เป็นหนึ่งหมู่บ้านมีโครงการผมทำฟิตเนสให้เด็กน้อยเอาไปออกกำลังกายทำฟิตเนสทำสระว่ายน้ำอาจจะมีสระว่ายน้ำเล็กๆแบบที่พอแบบแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความตั้งใจของผมเนาะที่จะทำให้ ค่ายเพลงเราแบบเติบโตได้เร็วแล้วก็พอเราโอเคแล้วเรามีห้องอัดเป็นของส่วนตัว ห้องอัดส่วนตัวห้อง ซ้อมส่วนตัวเราก็ไม่ต้องไปเช่าเขา เข้าใจปะ เราไม่ไปเช่าเขา พอเราเช่าเขามันก็เป็นเงินเป็นทองแต่ละปีสะสมไปใช่ไหมล่ะ แต่ก็ย้ำเลยว่าผมก็